ตัวขยับมาทางนี้นิดนึง ตาอยู่ตรงนั้นแหละตัวขยับมาทางนี้ พอพอพอโอ้ลื่นลื่น
ลงไหม
ล้ม
มัน
ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพามาต่อยบักท่านคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเด้อ
สีแดงนี่นี่นี่นั่งไงนั่งไงกีตาร์เก็บสีได้ไหม
ท่านแซ่บเด้อค่ะพี่น้องนี่นี่ เก็บมาเรื่องเหลืองสิมันนี่ค่ะนี่ ตาเก็บถึงไหม
ไม่จ้า ไม่ถูก
อ่านั่นแหละถูกต้องแล้วตาเอาเหลืองเหลืองสิเอาใหม่ เหลืองเหลืองเหลือง
ไม่ต้อง จีโตไม่ชอบตัวจ้าจีโตจีโตชอบแดงนะ
เออดึงลงมา อ่านวางแล้วก็ไปเก็บสิคะวางลง ถึงไหม ถึงไหม <laughs> เดี๋ยว นี่ค่ะ
ตัวหนูนี่สีแดง
งา พี่น้องป้าดงามเต็มต้นเด้อ
ไม่จีโตไม่ชอบหรอกจีโตคะ
ผู้ใดอยากบักท่านติดต่อได้เลยค่ะอันนี้บักท่าน
นั่งไงนี่
บักท่านเอ่อยังเกาะ
สีแดง
สามรสเป็นบ่พอเนี่ย
ไม่ชอบ
ท่านสามรสค่ะพี่น้อง สมๆหวานหวานเปรี้ยวๆกับแจวธรรมชาติ
เออ
พี่น้องเบิ้งล้นเต็มดินใช่ไหมโตก็เก็บดินดินใต้ดินก็ได้นี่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 
โตไม่ชอบนี่นะที่โตไปชอบเอา
นี่นี่ เออ อาชาก็เก็บเอาถึงไหม
แม่จ๋าเจ๊เจ๊เอาสีแดง
อ่ะให้ไหม
แม่จ๋าเก็บไหม
เก็บครับ
เก็บสีแดง
อืมอร่อยอืม
นี่นี่นี่แม่จ๋าเจ๊ตาคะนี่นี่สีแดงไง
อืมอืม อืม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 
เจ๊ตาทำไมไม่ดูอ่ะ
มากินชิมดิ อร่อยไหม เนี่ยมันย้อนแสงของนี้ได้นะ
เนี่ย ตัวนั้นที่นี่
โอ้เห็นนุ่งไหม
สีแดงไง
พอพอตาจะอันนี้แล้วนะ ตาจะอันนี้ลงแล้วต่อยลงแล้ว เออ เออ เออเออ เก็บไปยัง เออ หลายค่ะพี่น้อง เออ ฟาดลงฟาดลงโอเค <laughs> โดนหัวยุนโตไหม <laughs> พอแล้วเก็บเอาทีเนี้ย ตาตาเก็บช่วยตาเก็บช่วยก่อน
ไม่ชอบนี้ยายก็ไม่ชอบ
อ่ะโตชอบลูกอะไรเตอก็โตเก็บเอาเลย
เอาจะเอาออก
เออ
คุณเก็บใส่ไม่ต้องออก
ไม่ต้องเก็บออก
สีแดง
ไม่ต้องเอาออกเก็บไปบ้าน
อ่ะโตตามาเอานี่ตาเออเอาสีแดงก็เอาตาตามาเอาถุงไปให้ตาเร็ว
เอาถุงมาตะ สีเขียวมันจะมาเขียวไง
โอเค
อืม
นี่ไง
ไปให้ตาเก็บสีเขียวอีตาเหยียบพี่น้องเต็มดินอยู่ค่ะพี่น้องป๊าดเบิ่งดูมันซ่อนคักเด้ค่ะคุณน่ะ
เก็บนี่เอาลูกไปเก็บนี่เอาอยู่แบบ
ต้นหน่วยสิบ สามรถเด้ค่ะนี่
เออคนเก่ง
ว้าว
เออเก็บด้วยกันเรา
มาทันอยู่
เยอะจัง
ว่าแต่สิมาบ่ทันว่าตั้งสีหมดแล้ว แซ่บค่ะต้นนี้แซ่บตัวเอาลูกเหลืองๆใช่เอาลูกอันนี้ใช่ไหม อืม เก็บเลย เออ นั่นค่ะทั้งต้นมันก็ ทั้งต้นก็เหลืองๆแต่แซ่บค่ะนี่
ตา
ครับ
นะ
เอาเก็บไป เออนี่เก็บเอานี่เก็บใกล้ๆนี่เก็บเอา
อะไร
เอาลูกเหลืองเอาลูกเหลืองเดี๋ยวเอาลูกแดง
แม่อะไรนะ
ครับ
ที่อยากชอบดูแต่
อ๋อตัวตัวชอบลูกแดง
มันไม่เสียหน่อยนะแม่
<laughs> ลูกเหลืองค่ะ
เก็บเนี่ย
เต็มต้นอยู่ค่ะพี่น้อง
เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่ถุง
ชอบดูแดง ชอบแดงแดง
แดงเอาลวดเอา ตาจะเอาแม่แดง ชอบแดงมันเน่า กินลูกมัน
ลูกเหลืองๆเก็บไปนี่พอดีนี่ เอาลูกสุกหลายอันนี้มันอันนี้
ลูกสุกมันเละไว้
เละเร็ว
เอาไป
ตาฟาดลงเมื่อกี้นี่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
คุณหลายค่ะ
เก็บเนี่ยเก็บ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 
ตายแล้ว
เฮ้ยข้าจะส่ง
<laughs>
อยากก็ต้อง
ท่านบอกเก็บมันถึงจะส่งยกยก
มาเด้อจ้าไทยกรุงเทพจ้ามาเก็บบัก ท่านสามรสน้ำจันจ้าบักท่านปลาสามรสบักท่านหน้าจ้า ท่านทงไฮทงหน้า เกิดเองตามธรรมชาติค่ะบ่ได้ปลูกมันดอกค่ะ แม่นบ่พ่อมันเกิดเองบ่ต้นนี่
ธรรมศาสตร์ประเทศไทยยัง
เออ
กินอร่อย
แซ่บค่ะต้นนี้แซ่บ
อร่อยอร่อยได้อร่อย
หนักเก็บช่วยตาด้วยเนี่ยเนี่ยเก็บลูก
<laughs>
เออ
ลูกนี้มันสุกมันหนาไหม
อ่ะเก็บเก็บหุ่นเห็นบ่ค่ะบักท่าน อืม
เยอะเลย
นี้ นี้จะมันสุกแล้วมัน
อืม
กระดามกระดามแบบนี้ อืม
โซ่ โซ่อะไรเขาไทย
ฮะ
สาวที่โซ่แล้ว
นี่ไง เฮ้ย
แต่เหยียบไปเหยียบมาทำไมล่ะหนุนเต็มเลยหนุน ไม่ต้องเหยียบเอาเก็บเลยได้ไหมถ่ายรู้ไหม
กินลูกเกียว
เอากินเลยกินโตโจชอบลูกแดงๆเก็บเอาลูกแดงๆตัวชอบลูกแดงๆ
แม่เจ็บ
เก็บอะไรล่ะ
เยอะ
ฮะ
แม่
เยอะแล้วเหรอเออนะคะ
หอม
เออหนามมันแหละ
หมามันตับ
อืม ล้นเต็มดินอยู่พี่น้อง พูดน่ะ เก็บเก็บช่วยตา
อะไร อะไร
เออ
เจ็บไหม
เก็บอยู่
อ่า ดอกก็จะ
ตาซื้อมาไล่ควายละ เอาควายกินน้ำแล้วนะ
เหมือนมกเก็บไปให้หมด
เอาบ่มื้อนั้นบ่รู้ซื้อมื้อนั้น
ว่า
รู้สิมาอยู่
บ่ออกมาจนเข้า
เออ
เก็บใส่กระเป๋า
มาฮอดนั่นก็อันนี้ก็เครื่องฟ้าวมื้อนั้นนายม่อน
โอ้ยตัวมันเมื่อจะเว้นคำมันจังเมื่อเนาะ
เออ นั่นตาซึมอันนี้ควายแล้วนั่น ควายไปแล้ว ตานาเก็บ
เอาเอาอะไรนั่งที่เหรอ
<laughs>
เก็บประทันหน่อย
เก็บบักทัน
บอก
เดี๋ยวกะกัง
อืม
งาทางผุนมันหล่นหมดแล้วตัวนี้แหมแม่นบ่ มันเหลือแต่ทางนี้ เอาไม้มาต่อยอยู่
อะไรมันสุกว่ะ
เต็มถุงแล้วซ้ำนี่ก็พอเอามาต่อยไหม
อืมใจมันลงได้จัง
อืม
เหลือเหลือแล้ว กินมาแล้ว
ตาเก็บใส่
เยอะแยะแล้วตั้งเออเวลาซื้อไป
นู่นนู่นทางโน้นพ่อ
เก็บเออซื้อซื้อ
ทางนี้เนี่ยเขียวๆลูกเขียวๆบ่ต้องเอาลูกเหลืองเด้อเออบ่ต้องเอาลูกแดงเอาเขียวๆฮะ
หนูโตกลัวคนเอาหมา
มากัดบ่
เออหมามันจังได๋ยังกัดออกจากบ่วงได้บ่พูดกูไปได้หน้า มีปดจ่อย
เอาเห็นเลยบ่โตมัน
เห็นแล้ว
อ๋อใครอยู่เห็นตัวใหญ่บ่
หมาด่างๆกับตัวดำมือเช้าเห็นยางที่ตัวใหญ่
อืมเก่งค่ะ
เลาะมานี่ ตัวสีดำๆตัวนี้ตัวนึงดังๆบักไง
แม่จ๋าอะไรนะ
ไหน รถรถมอไซค์
เสียงเฮาว่องๆลงมาเนี่ยแลนเนาะสิ
น้ำ
อืม
น้ำ
อืม เก็บบักท่านค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย
<laughs>
ว้าจะเมื่อยเนาะ
อือหือ
ตาถือถุงซื้อเอื้อ
ถือไว้ถือไว้ให้ตาเก็บใส่ โอ้นี่เหยียบแตกอันไหนแตกบ่เอาเด้อเดี๋ยวมันไปเน่าใส่กัน
ตาเหยียบเหยียบตะพื้ตะพื้ ต้องไม่สาวเงากว่านี้ตีมันต้องไปสูง
อืมแซ่บอร่อย
มันกำลังพอดีแล้ว
อืม
พี่นะ
ครับ
อังอ่ะ
อ่า ก็เอินกันนั่น
<laughs> อันนี้ร้อน
พอแล้ว เยอะแล้วเยอะแล้ว
ตัวเยอะยัง
เยอะแล้ว
โดได้เยอะแล้ว
เอาละเอาละเอาหน่วยสุกก็ซื้อมากินดอก
เอาตัวดิ อืม หายตัวได้เยอะไหมดิ โอ้โหยินโตเก็บลูกสีเหลืองสีแดงเต็มเลย
อู้หลายนี่เยอะ
เก่งมากอืม
สายได้เยอะเลย สายได้เยอะกว่า
พี่ชายเดียวชีหน่อย
อาชิมอาชิม
สายได้เยอะกว่า สุกไม่ได้เยอะ อืมอร่อย กินอร่อยเลยนะ
อาชิมกัด
นี่อันนี้ลูกแข็งแข็ง
อืมก็แข็งเอานิ่มๆ
นี่ไงลูกแข็งแข็ง
เก็บให้แม่ได้ไปทาน ไปดู
อืม
อร่อย
อืมอร่อย
เอา
คือคือเราชีนะ
ถึง เฮ้ยเดี๋ยวจุกมาหนูใส่ปะ
เป็นข้างในเลย
อืมอร่อย
นี่เดี๋ยวใส่รองเท้ามันหนาวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ไปหิวข้าวแล้ว ไม่ท่อนหนึ่งใหม่ท่าน
ไหนเจ้าดิโชว์ยกถุงดิ ยกถุงพุทราดิ
ยกไหมยกไหม
โอ้โห เอามาใส่
ไม่เอา
เอาใส่
ขุดขุดมาแหละเดี๋ยวคนยังมา
ไม่
ไหนจินโตไหนดูดิจินโตโชว์ดิ โอ้โหสวยมากค่ะ
ลูกแดงลูกแดง อย่าลูกแดงเนาะ
พ่อ
อืม
ค่ะ
เหมือนก็ขี้ขี้
กินบักทันค่ะพี่น้อง แก้ว
อย่าไปอีกอย่าไปอีก
แก้วค่ะแก้ว หนาวมันนี่หนาวโอ๊ะ ยางรัดผมกับบ่มี รุด บักทัน ค่าต้นเลยเด้อค่ะพี่น้อง
เนี่ย
เหลืองเหลืองแซ่บๆไอ้กินเอาเอาลูกนี้ก่อนเอาลูกนี้ก่อน
นี่ไหนน่าน่าน่า
แซ่บเลยค่ะ อืม
อืมจริงไหม
อืมครับ
ต้อง แม่
อืมอือหือ
แม่จ๋า
อืม
นาจิ้มแม่นาจิ้มลูก
อืม อืม
ยังไงอะ
อืม
แล้ว
แล้วลูกอ่ะ เหลืองเหลืองพี่น้อง งาม
แม่จ๋า
อืม
แม่จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินลูกนี้ก่อน อืม
แม่อันนี้ไป
อืมค่ะค่ะ อืม อืม ครับ
โอ้
อืม
โห
อืมหวาน อืมเอาละ
ออกไป
อืม อือหือครับ
ไป อุ้ย อะไร แม่จ๋า
อืมอืมได้ได้ โอเคสิจ้าอืม
แม่จ๋าอุ้ย
หืม
ครับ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 
เอาอีกนะ
เนี่ย
ให้ตาชิมเอาตักให้ตา ใส่ปากตา
เอามา มากินดิ
ตาเดินไปใกล้
เอามาเอามาเอามาอร่อยไหมกินดิ
เอาให้ปากตา
เอามายกมา
อืม
พอ เอาลูกท่านยังมาไหม อื
<laughs> อ
มื
มอร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
อร่อย อร่อยอร่อยแซ่บ
อืมค่ะ
อร่อย
มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเด้อ
อื มอร่อยเลย
ตายหรอกเลย
อร่อยแล้วบอกแล้วอร่อย
ผู้ใหญ่ใดก็มาเก็บเอาเด้อค่ะ
ตาย
ฮะ
เด้อให้ฟรีค่ะบ่ขายดอกค่ะ ของแซ่บบ้านเฮาค่ะ ปีนึงไม่กินเทื่อนึงหมดแล้วก็บ่ได้กินเด้อค่ะพี่น้อง
เมื่อกี้เนี่ยจับอยู่ครับ